สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมทั้ง พี่ๆที่อยู่ในประเทศไทยเราเนาะแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆบ้านเราที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ วันนี้แซบจะพามาทำส้มตำนะคะ ตำไทยตำไทยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปอกมะละกอนะคะ ปอกไปให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมี พริกนะคะ มะเขือเทศ มะนาว แล้วก็มะละกอนะคะ วัตถุดิบของเรา แล้วก็เสริมมาด้วย ปูนะคะ วันนี้เป็นปูไม่ใช่ปูนะคะ ขอโทษ เป็นกุ้งแห้งจ้ะ กุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ผักของเราพริกอะไรเราก็จะเด็ดคั่วให้เสร็จนะคะ แล้วก็เอาไปล้างนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วเราก็มา เตรียมเลยค่ะ มะเขือเอาไว้แอมนะคะ ถั่วเราก็เอามาเยอะหน่อยนะคะ เอาไว้เป็น ไว้ตำก็ได้นะคะ แอมก็ได้นะคะ แต่วันนี้แซ่บ จะโชว์เมนูตำไทยนะคะ วันนี้ ตำไทยใส่กุ้งแห้งนะคะ รสเด็ดแซ่บๆไปเลยนะคะ วันนี้มาช่วยกันสับมะละกอนะ แมงวันเยอะหน่อยนะคะ มากวนนะคะ มากวน สับไปเลยค่ะ สับแล้วก็ซอยๆนะคะ บางให้เขาบางๆหน่อยนะคะ แซ่บก็ปกติก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ เวลาสับ ส่วนมากจะใช้ที่ขูดจ้ะ <laughs> ขูดเอาเป็นเส้นยาวๆ วันนี้ก็ลองสับดูนะคะ สับมะละกอปกติจะสับไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ เส้นเขาจะใหญ่มากนะคะ วันนี้ก็ตำไม่ค่อยเยอะนะคะ ใช้แค่ครึ่งลูกก่อนนะคะ เราสามารถเก็บ แช่ตู้เย็นไว้ตำวันหลังก็ได้นะ ไม่ต้องปอกเปลือกซะจนหมดนะจ๊ะ เอาแค่ ที่เราอยากจะได้ใช้นะคะ สับๆเฉาะๆไปเลยจ้า ตามสบายเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยกินแล้วก็เคยตำนะคะ บางท่านก็อาจจะทำได้อร่อยล้ำเลิศมากเลยนะคะ สำหรับแซ่บก็ สูตรประมาณนี้จ้ะ ตำเลย ช่วงนี้พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูตาม ไลฟ์สดของแซบได้นะคะ พาทำอาหาร สนุกสนานทักทายกันไปนะคะ ทำอาหารไปด้วย ทักทายกันไปด้วยนะคะ เมนูก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ปกติแซบก็จะไลฟ์สดช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ นี่จ้า อุปกรณ์แล้วก็ เรียกอะไรนะคะ วัตถุดิบของเราไม่ใช่อุปกรณ์เนาะ ไม่ใช่ทำงานก่อสร้าง <laughs> หรือว่าเป็นช่างไฟฟ้าแต่อย่างใด ก็คือวัตถุดิบของเรานะคะ เป็นกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมกลีบเล็ก ขัดสมาธิทำนะคะ <laughs> นั่งขัดสมาธิทำอยู่กับบ้านนะคะ เวทีของเราก็ที่เดิมจ้ะ หน้าบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวว่าจะถอยเสื่อใหม่แล้วค่ะ เสื่อเริ่มขาดแล้ว <laughs> 4 เดือนก็มีแต่เสื่อเล่มนี้นะคะ ผืนนี้เลยนะคะ 4 เดือนแล้วนะคะ 4 เดือนแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> จนว่าเสื่อมันขาดแล้วนะคะ ขอความอนุเคราะห์จากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ เสื่อขาดแล้วค่ะ เสื่อขาดแล้ว อันนี้เราตำพริกลงไปเลยนะคะ ตำไทยของเรามีพริกกับกระเทียมตำลงไปเลยค่ะ ตำแค่พอแหลกๆหยาบๆแล้วก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงเครื่องนะคะ ตอนนี้ใส่ถั่วลิสงลงไปก่อนนะคะ โขลกนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลย เขาจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็นี่ก็น้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ด้วยนะคะ เพื่อความกลมกล่อม มะนาวของเราก็ลูกฉ่ำๆเยอะมากเลยนะคะ น้ำเยอะมากนะคะ น่ากินสุดๆไปเลยนะคะ ใช้มะนาวสดนะคะ จะได้เป็น สรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะจ๊ะ กินแล้วก็จะได้ช่วยขับล้างไขมันในลำไส้ได้นะคะ มะละกอก็มีประโยชน์ แล้วก็มี สรรพคุณทางสมุนไพรเหมือนกันจ้ะ มะเขือเทศก็ผิวสวยค่ะ แตงก็ผิวสวยค่ะ <laughs> กินตำไทยแล้วจะผิวสวยนะคะ หั่นใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เมื่อสักครู่ บีบมะนาวใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยอูมามิค่ะ <laughs> ที่ขาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้เริ่มนั่งชันเข่าแล้วนะคะ เหน็บกินขา <laughs> พับขาข้างหนึ่งแล้วก็ชันเข่าข้างหนึ่งนะคะ เหน็บกินขา ชิมชิมชิมนะคะ ชิมก่อนเด้อนะคะ ว่ารสชาติได้หรือยังนะคะ ถ้าได้แล้วก็โอเคเลยค่ะ ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เส้นมะละกอใส่ลงไปเลยค่ะ เอาให้เต็มครกล้นครกไปเลยนะคะ ครกเราก็กระทัดรัดคิคุอาโนเนะมากเลยนะคะ น่ารักน่ารักนะ ครกเล็กๆนะคะ บ้านแซบก็จะมีแบบครกใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยนะคะ ถ้าเล็กก็แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีความพอดีนะคะ <laughs> ทั้งหม้อทั้งไหนะคะ หม้อก็เหมือนกันนะคะ อันเล็กก็เล็กเกินไปนะคะ จนไม่สามารถที่จะต้มยำทำแกงได้นะ แล้วก็ใหญ่ก็ใหญ่เวอร์วังอลังการนะคะ 34 35 36 38 เป็นต้นไปนะ <laughs> สามารถทำกินได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ เราก็ตำลงไปเลยนะคะ ให้เครื่องเขาเข้ากันนะคะ ตำตำตำไปเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจัดจานเลยนะคะ จัดแตงจัดถั่วเรียงรอไว้แล้วนะคะ เทลงไปเลยนะคะ เทลงไป เทลงไปนะคะ ฉ่ำๆเลยนะคะ กุ้งแห้งของเรานะคะ อร่อยมากนะคะ เจ้านี้ แซ่บเวอร์เลยนะคะ ไม่เค็มนะคะ หอมมากเลยนะคะ กุ้งแห้งเนี้ยค่ะ แซ่บซื้อมาที่อยู่ในจานนะคะ ทั้งหมดเลยนั่นนะซื้อมา 150 บาท เขาบอกว่ามันไม่เค็มนะคะ ซึ่งแซ่บก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะคะ ติดใจค่ะ อร่อยแล้วก็หอมนะคะ นี่จ้า โฉมหน้านะคะ โฉมหน้านะคะ <laughs> โฉมหน้าของเราน่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆนะคะ มาจ้า มาจ้า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ แซ่บตำเสร็จแล้ว มากินด้วยกันเด้อจ้า ตำไทยใส่กุ้งแห้งนะคะ รสเด็ดๆ แซ่บๆนะคะ แอมกับ แอมกับแตงนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเด้อจ้า แซ่บซื้อมาเยอะนะคะ ถั่วฝักยาว กะว่าจะตำเป็นตำถั่วด้วยนะคะ แต่ว่า วันนี้เป็นตำไทยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีตำถั่วตามมานะคะ นี่จ้ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ อัดแน่นไปด้วยกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ หอมๆเลยนะคะ ไม่เค็มค่ะ อร่อยมากนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ แซ่บเวอร์นะคะ กินคู่กับไก่ทอดของเรานะคะ ไก่ทอดกรอบๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ทั้ง ที่ ดู ที่ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แซ่บขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมรับชม เพิ่มเติมเต็มกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายดีๆนะคะ หากชอบคลิปของแซบนะคะ ดูแล้วก็ประทับใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องให้แซบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า แซบก็ยังขาด ยังต้องการกำลังใจอีกเยอะเลยนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ แซ่บอีสานจวดๆนะคะ สำหรับวันนี้แซ่บขอตัวลาไปก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็มีไลฟ์สด จันทร์ถึงศุกร์นะคะ 9:30 นเป็นต้นไปจ้ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้านะคะ บ๊ายบาย